วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะครับ มีด้วยกันประมาณ 3-4 เรื่องด้วยกันนะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายคำถามคาใจลาวและไทย พี่อยู่ที่เมืองไทยแล้วพี่รู้ได้ยังไงอะข่าวที่ลาว สบายดี สวัสดีครับสปป.ลาวเนี่ยประสบความสำเร็จได้ฉีดวัคซีนถึง 5% แล้วนะครับ แล้วก็มาจะบอกวิธีครับว่าคนไทยหรือคนต่างชาตินะฮะจะเข้าไปฉีดวัคซีนที่สปป.ลาวเนี่ยได้ยังไง อีก 2 เรื่องก็คือเรื่องโรงพยาบาลฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพไทยลาวจริงๆ ก็คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะพร้อมจะใช้ในปีนี้แล้วนะครับกำลังจะเปิดแล้วครับ แล้วก็โรงพยาบาลโรงหมอมิตรภาพนะฮะแล้วก็คือจะเป็นโรงพยาบาลโรงหมอที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็ทันสมัยที่สุดในสปป.ลาวด้วยครับซึ่งกำลังจะเปิดใช้แล้วครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องวัคซีนเนี่ยมีผลกระทบหรือผลข้างเคียงยังไง ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องป้าตู้นะครับเป็นคนแก่นะผู้เฒ่าผู้แก่อายุประมาณสัก 60 กว่านะฮะได้เสียชีวิตลงไปเมื่อวานนี้นะฮะเป็นเพราะอะไรนะฮะเรื่องแรกนะครับก็คือว่าทางสปป.ลาวเองเนี่ยตอนนี้ฉีดวัคซีนได้อย่างเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเปิดต้องหลายๆจุดนะทุกๆแขวงเลยด้วยซ้ำไปนะฮะก็คืออย่างเพื่อนผมแอดมินน้องๆนะครับอยู่ที่แขวงต่างๆเนี่ยส่งรูปมาเต็มไปหมดเลยครับว่าได้ฉีดกันแล้วนะแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยอะแล้วแต่ละคนก็ไม่เหม็นเป็นไรก็นึกว่าจะเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยนะฮะเพื่อนๆเขาก็ตามไปฉีดกันเป็นแถวเลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าไปฉีดกันเยอะมากๆแล้วนะฮะ น้องๆเขาก็ฝากมานะครับก็คือว่าคนไทยหรือคนต่างชาติเองก็ดีเนี่ยเขาไปแล้วเสียเที่ยวนะครับคือบางคนเนี่ยไม่ยอมเอาพาสปอร์ตหรือเอาอะไรไปนะครับคือวิธีการของการจะขอเข้าไปฉีดเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นคนลาวนะครับต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปนะครับใครไม่มีบัตรก็เอาทะเบียนสำมะโนครัวเนี่ยไปยืนยันนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นคนลาวจริงๆนะฮะส่วนคนไทยหรือคนต่างประเทศนะครับคนต่างชาติเนี่ยก็ให้เอาพาสปอร์ตไปครับแล้วก็ใบยืนยันการอนุญาตพักอาศัยที่อยู่ในสปป.ลาวไปนะฮะบางคนเนี่ยไปถึงแล้วนะฮะแล้วก็ไม่มีบัตรไม่มีใบก็เลยมาแล้วเสียเที่ยวนะฮะก็เลยกลับบ้านไปแล้วต้องมาใหม่ในวันรุ่งขึ้นนะฮะอันนี้น้องๆแอดมินเนี่ยก็ฝากออกมาบอกกันนะฮะว่าไม่อยากให้เสียเที่ยวและอยากจะให้ได้ฉีดกันทุกคนนะครับฝากบอกกันแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปครับคือเรื่องโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะพร้อมจะใช้ในปีนี้แล้วนะครับกำลังจะเปิดแล้วครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมิตรภาพลาวและไทยนะฮะที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยนะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนของคนไทยครับที่ร่วมมือกันกับสปป.ลาวนะฮะตั้งอยู่ที่บ้านดอนคุ้มนะฮะเมืองศรีสัตนาคตั้งอยู่ถนนเส้นตัดใหม่ ตรงถนนมิตรภาพไทยลาวฮะจนถึงถนนเวียงจันทร์ 450 ปีนะครับตรงนั้นนะเป็น location ที่ดีมากๆเลยนะครับอยู่ตรงปากทางเข้าเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงฮะตรงบึงธาตุหลวงแถวนั้นก็เป็นเศรษฐกิจที่มีเส้นทางที่สวยงามนะฮะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตแล้วระยะแรกในปีนี้นะครับก็คือจะเปิดอาคาร 7 ชั้นนะฮะประมาณ 200 เตียงถือว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในสปป.ลาวณตอนนี้นะครับแล้วก็ประมาณสักปี 2024 นะครับก็จะเปิดอาคาร 14 ชั้นเป็นระยะที่ 2 นะครับตอนนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดแล้วนะครับแต่ก็รอบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเดินทางเข้ามาเพื่อทำการรักษาพยาบาลต่อไปนะฮะผมมีความรู้สึกว่าสปป.ลาวเนี่ยก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะทั้งที่มีช่วงระบาดโควิดนี้อยู่ก็จริงนะฮะ อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงของ ลาวจีนก็จะมาเปิดใช้ตอนประมาณสิ้นปีนี้แล้วเหมือนกันนะฮะโครงการทางด่วนโครงการอื่นๆเนี่ยก็เริ่มที่จะมาเปิดใช้ในช่วงนี้แล้วเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งครับคือโรงพยาบาลโฮงหมอมิตรภาพนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสร้างขึ้นมาในปี 1982 ครับแล้วก็เปิดใช้บริการเนี่ยในปี 1984 สมัยก่อนเนี่ยเราจะเรียกโรงหมอเนี่ยว่าเป็นมิตรภาพลาวโซเวียตครับหรือโรงหมอ150 เตียงนั่นเองมีสื่อบางสื่อเขาก็คิดว่าโรงหมอเนี่ยมีอยู่150 เตียงซึ่งจริงๆแล้วประวัติเนี่ยเมื่อก่อนนะเนี่ยประมาณปี 1980 ครับมี150 เตียงจริงๆนะฮะเพราะว่าลองย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ย150 เตียงถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากๆครับแล้วก็มีเตียงจำนวนเป็นร้อยอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าเอา150 เตียงนะไปเป็นชื่อด้วยนะครับปี 1984 นะครับก็ได้สร้างใหม่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่แล้วก็ใหญ่โตมากมโหฬารมากนะครับก็คือเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในสปป.ลาว ปัจจุบันเนี่ยมี2อาคารนะครับเป็นอาคารใหม่และอาคารเก่าที่อยู่คู่กันไปนะครับซึ่งอาคารใหม่เนี่ยผมเห็นแล้วก็สวยงามมากแล้วก็ใหญ่มากๆนะฮะแล้วตอนนี้กำลังจะเปิดตึกใหม่แล้วก็ตึกเก่าควบคู่กันไปนะฮะแล้วก็ตึกเก่าเนี่ยก็คงประมาณที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับเรื่องวัคซีนเนี่ยแหละครับก็คือว่าเมื่อวานนี้มีข่าวครึกโครมมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่ามีผู้เสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเป็นแม่ตู้ผู้หญิงวัยประมาณ60กว่านะครับที่เสียชีวิตลงนะฮะเมื่อวานนี้ก็ได้ฟังจากการแถลงข่าวของคุณหมอที่อยู่ที่สปป.ลาวแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์อันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่าต้องพิสูจน์จริงๆว่าเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าได้สืบถามประวัติกับครอบครัวนะครับจริงๆแล้วแม่ตู้เนี่ยเป็นโรคเบาหวานนะครับแล้วก็เป็นโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะฮะแล้วก็มีความดันนะฮะแล้วก็แม่ตู้ได้ไปรักษาพยาบาลกินยาอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่ทราบเลยนะฮะแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่ามันคือจากวัคซีนหรือเปล่าผมจะเล่าให้ฟังครับยกตัวอย่างด้วยหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับช่วงแรกๆเลยครับก็คือว่ามันจะมีข่าวออกมาว่าการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมันจะมีลิ่มเลือดนะฮะที่เข้าไปอุดตันคล้ายๆสโตรกนะฮะทำให้คนเสียชีวิตนะฮะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็พิสูจน์กันออกมาครับแล้วเอาสถิติของคนทั้งโลกออกมาดู คนที่เป็นชาวยุโรปนะฮะทางฝั่งตะวันตกนั่นนะมีร่างกายที่ตัวใหญ่นะฮะแล้วเขาบริโภคเนื้อเขากินเนื้อเขากินไขมันสูงก็เพราะว่าเป็นเมืองหนาวเขาก็เลยต้องกินชีสกินนมกินเนื้อฮะตัวเขาเลยใหญ่ฮะเพราะว่าเขาต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมนี้ให้ได้แต่ส่วนบ้านเราอ่ะบ้านเราเป็น เมืองร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะกินผักเยอะนะฮะเราก็จะไม่ได้กินเนื้อเยอะเพราะกินเนื้อเนี่ยสภาพบ้านเราเนี่ยก็จะแบบโอ้โหไขมันอุดตันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดพอเสร็จเรียบร้อยสรุปออกมานะคือใน1ปีเนี่ยก็จะมีผู้เสียชีวิตจากลิ่มเลือดเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะฮะแต่แล้วก็มาฉีดวัคซีนแล้วก็มีเสียชีวิตเนี่ยจริงๆมันเท่าเดิมครับไม่ได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันคือคงค่าและปกตินะฮะอันนี้เขาก็เลยสรุปออกมาว่าจริงๆแล้ววัคซีนไม่ได้มีผลที่ทำให้เสียชีวิตแต่ว่าเป็นโรคประจำตัวนั่นแหละที่ทำให้เสียชีวิต หันย้อนมากลับที่เมืองไทยเหมือนกันครับเมืองไทยก็จะมีเคสอย่างนี้มาเหมือนกันแล้วก็ทำการพิสูจน์นะฮะแล้วพิสูจน์กันออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีผลกระทบของเรื่องวัคซีนนะฮะที่เสียชีวิตแต่แน่นอนครับมันมีเกี่ยวกับเรื่องผลข้างเคียง ผลข้างเคียงเนี่ยก็ได้ออกมาตรงๆแล้วเหมือนกันนะฮะว่ามันอาจจะมีผื่นขึ้นอาจจะมีไข้ขึ้นอาจจะท้องเสียนะฮะในวันแรกๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะหายลงมีบ่าวบ๊อบฮะก็มาเล่าให้เราฟังว่าเขาไปฉีดมาเขารู้สึกเขาท้องเสียท้องเสียทั้งวันเลยนะฮะแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ดีขึ้นแล้วเขาก็หายนะฮะแต่ผลทั้งหมดเนี่ยมัน สู้ไม่ได้เท่ากับถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อโควิด -19 แล้วเราไม่มีวัคซีนนะฮะ อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยคือเพื่อนผมคนหนึ่งเสียชีวิตลงนะฮะอันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเขามีรูปร่างที่ใหญ่โตแล้วก็อ้วนนิดนึงนะฮะเขาติดโควิดครับแต่เขาไม่ได้บอกเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนๆเดือดร้อนเรามารู้เอาวันตอนที่คืนก่อนวันเสียครับว่าอ้าวเขาติดโควิด แล้วอาการเขาหนักมากๆครับเขาจากไปตอนตี 2คล้ายๆน้าค่อมครับน้าค่อมก็จากไปเหมือนกันตอนเช้านะฮะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันหลายๆคนครับที่ไม่ได้วัคซีนนะฮะแล้วติดโควิดเนี่ยจะเสียชีวิตได้โดยเร็วนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะจะสังเกตไหมครับว่าเมืองไทยเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้มีผู้เสียชีวิตน้อยนะฮะ แล้วเมืองไทยมีผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะขึ้น ลาวเองก็เหมือนกันแต่ก่อนไม่มีผู้เสียชีวิตเลยแต่ตอนนี้มีผู้เสียชีวิต1คนจากโควิด -19 ก็เพราะว่าปริมาณคนติดเชื้อที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะมีผู้เสียชีวิตตามมา ตอนนี้ของเมืองไทยมีผู้ติดเชื้อแล้วเข้าไปอยู่ในห้อง ICU นี้เยอะนะฮะประมาณ 1,000 คน แล้วก็ใช้เครื่องออกซิเจนหายใจเนี่ยอยู่ประมาณสัก 300-400 คนเพราะฉะนั้น 300-400 คนเนี่ยจะมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ประมาณสัก 10 หรือ 20% มันก็เลยโผล่ออกมาครับว่าแต่ละวันเนี่ยของคนไทยเนี่ยเสียชีวิตประมาณสัก 30 คน 25 คน ของลาวเองก็เหมือนกันครับของลาวเองตอนนี้ก็จะมีผู้ที่ติดเชื้อใช่ไหมครับแล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ในโรงหมอโรงพยาบาล แล้วก็คงจะมีประมาณสัก 10 หรือ 20% ที่เข้าไปอยู่ในห้อง ICU นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่ามีจำนวนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนอินเดีย ระบบสาธารณูปโภคเนี่ยจะรับไม่ทัน คุณหมอจาก1ต่อ 10 1ต่อ 1 ตอนนี้อาจจะกลายเป็นว่าคุณหมอ 1 คนต้องดูผู้ป่วยถึง 1,000 คน เพราะฉะนั้นอัตราการเสี่ยงที่จะเสียชีวิตค่อนข้างสูง ผมเลยอยากจะออกมาบอกนะฮะว่าวัคซีนน่ะสำคัญครับ แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงบ้างนะฮะ แต่ว่ามันน้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับการเสียชีวิตกับการที่เราติดเชื้อเนี่ย มันต่างกันมากเลยครับ เขาฉีดกันแล้วพันล้านคนนะครับ แต่ว่ามีผลข้างเคียงออกมาน้อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ฉีดวัคซีนไม่มีวัคซีน อยากให้ดูที่สหรัฐอเมริกา อยากให้ดูที่อินเดีย อยากให้ดูประเทศอื่นๆครับ ตอนนี้เสียชีวิตไปเกือบล้านคนแล้วนะ เพราะว่าวัคซีนยังมาไม่ทัน คลิปนี้ก็เลยอยากจะมารณรงค์นะครับว่าฉีดเถอะครับ มันปลอดภัยจริงๆ และเพื่อทำให้ตัวคุณเอง ครอบครัวที่คุณรัก ลูกน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะ เพื่อที่จะได้ มีเกราะป้องกันใหญ่ๆนะฮะ เราจะได้ช่วยกันดูแลรักษากันนะฮะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายคำถามคาใจลาวและไทย มีคำถามออกมาประมาณ 3-4 ข้อนะฮะ แล้วมันก็เหมาะเจาะกับช่วงนี้พอดีเลย เขาถามว่า พี่อยู่ที่เมืองไทยแล้วพี่รู้ได้ยังไงอะข่าวที่ลาว เอาจริงๆเลยนะ คือผมมีน้องๆที่ดี มีแอดมินที่ดีนะฮะ มีเพื่อนๆที่ดีที่เข้ามาให้ข้อมูลข่าวสารกับเรานะฮะ จะเป็นน้องอ้อยฮะ น้องอ้อยเป็นแอดมินที่อยู่คู่กับผมมาตั้งนานตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่เมื่อตอน 5-6 ปีที่แล้วเลย ถ้าคุณดูคลิปท่องเที่ยวนะฮะ ที่ไปตามแขวงต่างๆ ก็จะมีน้องอ้อยเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยฮะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นน้องอ้อยที่ช่วยเหลือเราในการส่งข้อมูลนะ จะมีน้องโด่ง น้องโด่งเนี่ยก็จะเป็นคนที่หาข้อมูลทางด้านวิชาการนะฮะ คนคนนี้ก็โอ้โหเขียนเป็นสคริปต์ให้ผมเลยล่ะ ซึ่งแบบว่าโอ้โหเราเห็นแล้วไทม์ไลน์หรือทุกอย่างเนี่ยดีมากๆเลย จะเป็นน้องม่อน น้องม่อนเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ส่งข้อมูลมาให้ผม ซึ่ง น้องม่อนเนี่ยเขาก็ได้ใบประกาศนียบัตรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเผยแพร่วิชาการได้เป็นอย่างดี เหมือนประมาณว่าไม่ชัวร์อย่าแชร์อะไรประมาณนี้ฮะ เพราะฉะนั้นการเสพข่าวของคนแต่ละคนเนี่ยก็จะมาจากที่มาที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็บ่าวบ๊อบเองก็จะเป็นทางด้านส่วนในส่วนของวัฒนธรรมพื้นบ้านพื้นถิ่นนะฮะอยู่ที่อุดมไซฮะ แล้วตอนนี้ก็จะมีอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งเข้ามาทักทายแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ผม คือน้องรักฮะ น้องรักอยู่ที่แขวงบ่อแก้วฮะ เขาเล่าเป็นคลิปเสียงเลยครับ โอ้โห อัดมาให้ผมเล่าเป็นเสียงซึ่งเห็นภาพอะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยดีจังเลย เราจะได้รู้เรื่องทางแขวงบ่อแก้วอยู่ทางด้านภาคเหนือของลาวนะฮะ แล้วก็มีคนอื่นๆที่ส่งข้อมูลมาใน inbox แล้วก็ส่งเล่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยมาให้เราตลอดเวลา ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับว่าจากสายข่าวหลายๆสายข่าวเนี่ยพูดตรงกัน แต่ถ้าเกิดอันไหนที่พูดไม่ตรงกันเนี่ยผมก็จะละเอาไว้ก่อนแล้วคิดว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดทุกคนพูดตรงกันพร้อมกับข่าวจากทางการนะฮะที่ออกมาแล้วพูดตรงกันเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าข่าวจะน่าเชื่อถือ อีกคำถามหนึ่งถามว่ากลัวผิดไหมกลัวมากๆครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะการเสนอข่าวที่ผิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดเพราะเรากลัวว่าข่าวที่ออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้สังคมแตกตื่นหรือเปล่า แต่เข้าจริงๆเราตั้งมั่นและใจตรงกันของ ทีมงานหรือคนที่เข้ามาช่วยกันเนี่ยก็คือใจที่เรามีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กันมากกว่า เราไม่ได้ต้องการที่จะทำให้ข่าวนั้นเร็วโด่งดังคนชอบ แต่เราอยากจะเพียงแค่สื่อสัมพันธ์อยากให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารมากกว่านะจะช้าหน่อยแต่ขอให้ถูกจะดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเองเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่นะฮะเพื่อให้คนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้รับรู้นะฮะคนไทยได้รับรู้เรื่องของลาว คนลาวได้รับรู้ของไทยนะครับในทุกๆคลิปเนี่ยเราก็จะสอดแทรกในส่วนของไทยแล้วก็ของลาวเนี่ยไปพร้อมๆกัน ก็ ยังไงซะ ถึงตัวจะห่างไกลนะครับด่านยังไม่เปิด แต่เราก็ยังสื่อสารกันได้ยังคุยกันได้นะถึงทุกวันนี้นะครับก็พยายามอย่างเต็มที่ครับก็ต้องขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่ส่งมาผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับว่าเขียนมาแต่ละคนเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะถ้าเกิดมันมีประโยชน์ แล้วก็เราจะได้รับชมข่าวสารความสัมพันธ์กันทุกวันนะ คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับทุกคนมันดีขึ้นมากๆเลยครับ